สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับคนละครึ่งเฟสที่สองนะครับ มีการเปิดเผยเงื่อนไขออกมาแล้วนะครับผมส่วนคนละครึ่งเฟสที่หนึ่งนะครับหลายคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับว่า จะใช้ต่อเนื่อง ต้องใช้ให้ครบ สามพัน ก่อนหรือเปล่านะครับ จึงจะสามารถลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่สองได้นะครับหลายคนถามเข้ามาอย่างนี้นะครับล่าสุดนะครับคนละครึ่งเฟสที่สองจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้นะครับผม แล้วก็จะมีการ ให้เพิ่มสิทธิ์ เป็นห้าล้านคนนะครับห้าล้านคนนี้จะเป็นห้าล้านคนใหม่ที่ยังไม่มีการลงทะเบียนหรือลงทะเบียนครั้งที่หนึ่งแล้วแต่ว่าไม่ได้ใช้สิทธิ์ก็สามารถมาลงทะเบียนได้นะครับส่วนคนละครึ่งเฟสที่หนึ่งนะครับท่านไม่จำเป็นต้องใช้ให้หมดภายใน สามพัน บาทแล้วก็ไม่ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนธันวาคมนะครับท่านสามารถเก็บเงินไว้ใช้แล้วก็ลงทะเบียนต่อเฟสสองแล้วก็ได้เงินมาอีกห้าร้อยบาทได้เลยเป็นสมทบกันได้เลยนะครับคุณอนุวัติ จัดให้นะครับก็ได้ บอกออกมาใน Facebook ส่วนตัวของเขานะครับบอกว่า คนเก่าสิบล้านคนต่ออัตโนมัติแล้วก็ไม่ต้องใช้ให้ครบ สามพัน บาทสามารถ เก็บไว้สมทบกับห้าร้อยบาทที่ลงใหม่ได้เลยนะครับ คุณอนุวัติได้บอกมาผ่าน Facebook ของคุณอนุวัติจัดให้นะครับสำหรับใครที่สงสัยนะครับก็อาจจะคลายข้อสงสัยให้กับหลายๆคนแล้วนะครับว่า คนที่ ลงคนละครึ่งเฟสที่หนึ่งจำเป็นที่จะต้องใช้เงินให้หมด สามพัน ภายในสิ้นเดือนธันวาคมหรือไม่นะครับคำตอบก็คือว่าไม่จำเป็นต้องใช้ให้หมดในเดือนธันวาคมนะครับเก็บไว้สมทบไว้ใช้กับคนละครึ่งเฟสที่สองได้เลยนะครับในการลงทะเบียนเฟสที่สองคนละครึ่งเฟสที่หนึ่งต้องไปกดยืนยันปุ่มยืนยันหน้าเว็บไซต์คนละครึ่งนะครับ แล้วระบบก็จะให้ท่านลงทะเบียนอัตโนมัติแล้วก็จะได้เงินห้าร้อยบาทในวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับนี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ